ที่รัก ผมขอโทษนะที่ทำให้คุณต้องมาลำบากแบบนี้อะ ช่วงนี้คุณก็ ไปอยู่บ้านกับแม่คุณก่อนนะ เดี๋ยวถ้าผมหาบ้านเช่าได้แล้วอ่ะ ผมจะไปรับคุณกลับมาอยู่ด้วยกันนะ
รถก็โดนยึด เงินก็ไม่มี บ้านก็ไม่มีอ่ะ
คุณเชื่อผมสิ ผมต้องทำได้ สักวันเราจะกลับมาอยู่ด้วยกันนะ ขอเวลาผมหน่อยนะ นะ
เป็นไงล่ะ สภาพแกตอนนี้ แม่เตือนแกแล้ว ว่าอย่าลาออกอย่าลาออก อยู่ดีไม่ว่าดีไปลาออกจากงานแล้วก็เอาเงินไปลงทุน เจ๊งไม่เป็นท่า ไม่เหลือแม้กระทั่งบ้านอยู่ แต่ไหนๆก็ไหนๆละ แม่ว่าแกไม่หย่าไปเลยล่ะ
แม่จะพูดตอกย้ำให้ได้อะไรขึ้นมาคะ อีกอย่างอ่ะหนูก็แค่มาพักอาศัยอยู่บ้านแม่ก็แค่ชั่วคราว มาตั้งหลัก ถ้าพี่นิกเขาหาที่เช่าใหม่ได้ แล้วก็มีกำลัง หนูก็จะกลับไปเองค่ะ อีกอย่างนะแม่ พี่นิกอะเขาก็เป็นคนดี แล้วก็ไม่ใช่แค่ดี แต่ดีมากๆด้วย แม่เลิกโทษพี่นิกเขาได้แล้ว
ทำไมฉันจะพูดไม่ได้ ฉันเป็นแม่แกนะเบล อีกอย่างอ่ะ แกอย่าหวังนะว่าแกจะมาเอาเงินที่ฉันอ่ะ เพราะเงินอ่ะฉันให้น้องชายแกไปหมดละ นี่ฉันเป็นแม่แกนะ นางลูกไม่รักดี ได้ แล้วฉันจะคอยดูว่าแกจะไปได้สักกี่น้ำ
อ้าวที่รักคุณมาที่นี่ทำไมอ่ะ ผมบอกให้คุณพักอยู่บ้านแม่คุณก่อนไง
ก็ฉันนอนไม่หลับอ่ะ
แต่ที่นี่ไม่มีอะไรเลยนะ ถ้าคุณมาอยู่กับผม คุณจะลำบากเปล่าๆ
แล้วคุณไม่ลำบากเหรอคะ ฉันตัดสินใจที่จะกลับมาอยู่กับคุณ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน เราจะอยู่ด้วยกัน ฉันหิวแล้วอะคุณมีอะไรให้ฉันกินไหม
เออผมไม่ได้เตรียมอะไรไว้เลยอะ มีแต่มาม่า
คุณคะ เครื่องประดับและทองอะ ฉันเอาไปขายแล้วนะ ได้เงินมาประมาณ50,000คงพอสำหรับค่าใช้จ่ายเดือนนี้ของคุณนะคะ มาม่าอร่อยมากเลยอะ